ให้มาแล้วเน้นๆงวดนี้คนบ้านค่ายแอดญ้ออินเตอร์ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดูใบแรกนะครับ สูตรบนล่างแม่นๆนะครับของ หวยคนบ้านค่ายนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบนสองสามห้านะครับออกล่างแปดสามนะครับ คนบ้านค่ายก็ให้เข้าล่างนะครับเข้าแปดสามนะครับเข้าล่างตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับวันนี้จานให้สามตัวบนมานะครับ ศูนย์เจ็ดเก้านะครับศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่หก หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดห้า สองเจ็ดหก สองสี่เก้า สองสี่ห้า สองสี่หก สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามสี่เก้า สามสี่ห้า สามสี่หก แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหก แปดสี่เก้า แปดสี่ห้า แล้วก็แปดสี่หกนะครับจานให้สามตัวบนงวดนี้นะครับของคนบ้านค่าย จานให้วิ่งบนนะครับงวดนี้ เจ็ดแล้วก็สี่นะครับ อาจารย์ให้เน้นที่สามตัวบนนะครับงวดนี้ ดอกจันหนึ่งดอกแล้วก็สองดอกนะครับศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดห้า สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดห้า สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดห้า แปดเจ็ดเก้า แล้วก็แปดเจ็ดห้านะครับจานให้เน้นที่ดอกจันนะครับของคนบ้านค่ายนะครับ จานให้สองตัวล่างมานะครับงวดนี้ ให้ เด่นล่างห้านะครับให้สองตัวล่างมานะครับห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับจานให้เน้นอยู่ที่ ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับของคนบ้านค่ายนะครับ มาดูสองตัวบนนะครับคู่โต๊ดบนนะครับวันนี้ จานให้มานะครับเจ็ดเก้านะครับเจ็ดห้า เจ็ดหก สี่เก้า สี่ห้า แล้วก็สี่หกนะครับ จานให้เน้นที่สองตัวบนนะครับวันนี้เจ็ดเก้า เจ็ดห้านะครับวันนี้ อาจารย์ให้เลขเบิ้ลนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกหกหก หกเจ็ด สี่สี่เก้าเก้าเก้าสี่สี่สี่ห้าห้าห้าสี่สี่สี่หกหกหกสี่นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบนะครับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์ญ้ออินเตอร์นะครับ อาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดติดนะครับของอาจารย์ญ้ออินเตอร์ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบนสองสามห้านะครับออกล่างแปดสามนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้เข้าล่างนะครับอาจารย์ให้สามแปดนะครับ เข้า ล่างนะครับล่างออกแปดสามนะครับเข้าตัวกลับนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ญ้ออินเตอร์นะครับให้เด่นบนมานะครับ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ แล้วให้สามตัวบนมานะครับวันนี้หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด สาม สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สาม สอง แปด สี่ สอง แปดนะครับแล้วให้สองตัวบนมานะครับสอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ ให้เด่นล่างนะครับสามแล้วก็ห้านะครับ ให้สองตัวล่างมานะครับวันนี้ห้า สาม ห้า หกแล้วก็ห้า เจ็ดนะครับ จานย้อให้ฟันบนนะครับวันนี้หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับ สอง เจ็ดนะครับแล้วก็ให้ล่าง ห้า หกนะครับวันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรสองตัวบนล่างแม่นๆนะครับ ของจานญ้ออินเตอร์นะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับชุดสรุป สองตัวล่างตรงๆนะครับ สามชุดนะครับของแอดทอนนะครับ จานนะครับก็ให้เข้ามาแล้วนะครับสูตรนี้ให้เข้ามาแล้วสี่งวดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดทอนนะครับให้ สองตัวล่างมานะครับ สามชุดนะครับ ได้แก่นะครับหนึ่งเก้า สองเก้าแล้วก็สามเก้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรสองตัวล่างแม่นๆนะครับของแอดทอนนะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับสูตรสามตัวบนนะครับชุดเดียวนะครับของอาจารย์ JP นะครับ สูตรนี้นะครับอาจารย์ให้เข้ามาแล้วนะครับสามงวดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ JP นะครับให้สามตัวบนมานะครับชุดเดียวนะครับงวดนี้ หก สี่ เก้านะครับชุดเดียวเลยนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนแม่นๆนะครับของอาจารย์ JP มาดูสูตรสองตัวบนแม่นๆนะครับของจาน JP นะครับ สูตรนี้นะครับจานไว้เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดติดนะครับงวดที่แล้วหวยออกบนสามห้านะครับจานให้ห้าสามนะครับ ก็เข้าบนนะครับเข้าตัวโต๊ดนะครับตามกันต่อนะครับวันนี้จาน JP นะครับให้สองตัวบนมานะครับวันนี้ ศูนย์เก้านะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ หกเก้า หกหนึ่งแล้วก็หกสี่นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรสองตัวบนแม่นๆนะครับของอาจารย์ JP นะครับวันนี้ มาดูสูตรสองตัวบนล่างนะครับของมิสเตอร์บอลนะครับ มิสเตอร์บอลนะครับก็ให้เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดนะครับตามกันต่อนะครับวันนี้ มิสเตอร์บอลนะครับให้สองตัวบนล่างมานะครับวันนี้เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด เจ็ดสามแล้วก็เก้าสามนะครับ จานให้สามตัวบนมานะครับสามชุดนะครับวันนี้ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของจานมิสเตอร์บอลนะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับสูตรสองตัวบนตรงๆนะครับของจานเหนือเมฆนีออนนะครับงวดนี้นะครับจานเหนือเมฆนีออนนะครับให้สองตัวบนมานะครับ ห้าสองนะครับห้าเจ็ด สองเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สี่เจ็ดนะครับ สองสามแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับจานให้สองตัวบนนะครับวันนี้ สองตัวบนตรงๆนะครับของจานเหนือเมฆนีออนนะครับจานให้เน้น ห้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรสองตัวบนตรงๆนะครับของจานเหนือเมฆนีออนนะครับงวดนี้ มาดูสูตรสองตัวล่างนะครับ ตรงๆนะครับ ของจานเหนือเมฆนีออนนะครับ งวดนี้นะครับจานให้สองตัวล่างมานะครับ แปดสามนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดสอง แปดสอง ห้าแปด ห้าสอง เจ็ดเก้า แล้วก็ห้าเก้านะครับจานให้สองตัวล่างนะครับงวดนี้ งวดนี้นะครับจานเหนือเมฆนีออนนะครับ ให้เน้นสองตัวล่างนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสอง ห้าสอง เจ็ดเก้า แล้วก็ห้าเก้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับสูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับ ของจานเหนือเมฆนีออนนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ